สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะสอนเรื่องการแกะของตัว Garmin ตัว Fenix นะครับ ผมใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือของ MI ตัวเก่าที่ผมใช้มานานมากแล้วนะครับ ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นตัวหัว ที่มีครบทุกอย่างในแกะสำหรับผมใช้สำหรับพวก Notebook นะครับ แล้วก็หัวต่างๆ ก็ตัวนี้เราใช้เป็นหัวตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับที่มันช่องเนี้ยเราก็ใส่แม่เหล็ก เราก็ทำการแกะเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูอะไรดูนี่ ที่ผมเมื่อเช้าเราพูดว่าตัวนี้ประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ1คือ ส่วนที่เป็นฝาจอนะครับ ตัวจอกับตัว panel ตัวนี้ครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ กรณีว่าถ้าเป็นจอพังจอแตกแบบนี้ครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้นะผมไปดูให้ดูชัดๆนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายแพรอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับ นี่คือสายแพรนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมขอตั้งขาตั้งดีกว่านะครับโอเคต่อนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอาขาตั้งกล้องเรียบร้อยมาแล้วครับ ก็ตัวนี้เป็นสายแพรนะครับ เหมือนกับสายแพรโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ธรรมดา เราสามารถแกะได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมว่าก็คือส่วนที่2นะเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นเมนบอร์ดเห็นไหมครับ ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้คือตัวเมนบอร์ดนะครับว่า ตัวนี้คือส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัว 2 ตัวเองนะครับ ที่ยึดกับขาเมนบอร์ดนะครับ แล้วข้างหลังคือเป็นแผง panel ของแบตเตอรี่นะครับ วิธีแคะของเขานะครับ ก็คือเอาตัวนี้เป็นเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเหมือนโน้ตบุ๊กธรรมดาเนี่ยครับ คือเอาตัวนี้ออกค่อยๆออกนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมเป็นละ ผมจะเอา modify เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฝา ตัว Fenix ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นของรุ่นใหม่เลย คราวนี้เราจะอัปเกรดของมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมรออะไหล่มาก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอะไหล่ตอนนี้ยังไม่ถึงเมืองไทยนะครับ ก็คือจะมีตัวฝา ตัวเป็นตัวฝาตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังแท่นตรงนี้ครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกมาครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาอิงตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ อันดับต่อไปนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนฝานะครับ เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนตัวน็อตนะครับ ดูตัวน็อตใช้ตัวอะไรของตัวนี้นะครับ ผมก็จะลอง ดูทีละตัวนะครับ ก็จะใช้ตัวเล็กหรือเปล่า ดีงานเราก็เสียบแบบนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ตั้ง OBS นะครับ เพราะว่าเราทำแบบบ้านๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมว่างๆอยู่พักๆ ผมก็เลย แกะเลยดีกว่านะ นี่ตัวนี้ไม่ได้เราต้องดูตัวนี้ครับ ก็ต้องเปลี่ยนหัวไปนะครับ ตอนนี้เราใช้หัวตัวที่2อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อผิดครับ ผมขอโทษครับ มันเป็นหัวแฉกครับ หัวแฉก หัวแฉก แฉกเล็ก แฉกเล็กคือตัวนี้ครับ แฉกเล็กคือตัวนี้นะครับ คือแฉกเล็กนะครับ ก็เหมือนแกะโน้ตบุ๊กธรรมดาครับ เพราะว่าเราแกะมาตั้งแต่สมัยเรียน ผมเรียนมา คอมพิวเตอร์อยู่วงการคอมพิวเตอร์มา 20 กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่เราเรียนอยู่เนี่ยแหละครับ <laughs> แกะเป็นว่าเล่นแกะไม่รู้จะแกะไงครับ แกะ Notebook แกะยากกว่าอีก ในการเครื่องนี้ ไม่ยากครับ อย่างที่คิดนะครับ ขอให้มาหาเจอก่อนว่าหัวอะไรอ่ะตอนนี้เราเจอแล้วเรียบร้อยนะครับ คือตอนเนี้ยผมใช้หัวเบอร์นี้นะครับอ่ะสังเกตนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ หัวเบอร์นี้นะครับ เบอร์3แฉกตัวนี้ ตัวนี้ผมจะแกะเมนบอร์ดให้ดูแล้วง่าย ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนเองที่บ้านได้เลยนะครับอ่ะชัดเจนไหมอ่ะเดี๋ยวกล้องมันเบลอๆนะ เพราะว่าผมไม่ตั้งกล้องใหญ่นะ เพราะว่าช่วงว่างผมก็เลย ช่วงรอ เตรียมจะนอนแล้วครับ วันนี้ผมก็ปรับแล้วเอา ทำอะไรดีก็แกะเล่นดีกว่า ไม่ต้องตกใจนะครับ แบตหลุดแน่นอนครับ เพราะว่าขั้วมันหลุดครับนี่แหละ ก็แกะตรงนี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ก็แกะไปเลยครับเมื่อกี้ผมก็ลืมดันลืมปิดเครื่องไป จะพูดไงผมก็ลืมดันลืมปิดเครื่องไปอีก <laughs> ตอนนี้จอดับแล้วโอ้ย เดี๋ยว ใส่มันก็ปิดครับเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเครื่องผมจะพังผมลืมนะครับก่อนซ่อมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำให้ปิดเครื่องก่อนนะครับผมลืมไป นี่ต้องปิดเครื่องก่อนนะรอให้มัน boot system ก่อนนะครับตัวเมื่อกี้มันเป็นอาจจะเป็นตัวขั้วแบบของแบตเตอรี่ชนกับแบตเตอรี่เป็นขั้วลบหรือขั้วน่าจะเป็นขั้ว ground นะ เดี๋ยวตอนนี้ system boot นะครับ system ไม่พังคุณไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้มีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ อะไหล่นี้หาซื้อได้ตาม eBay นะครับก็ผมจะแนะนำก็ eBay ดู eBay นิดหนึ่งนะครับ eBay ก็ส่งตรงถึงเมืองไทยเลยนะครับก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะบางคนไม่กล้าซ่อมเพราะว่าเราเคยทำ Notebook มาเยอะกว่าแล้วโอ้โห Notebook แกะยากกว่านี้เยอะชิ้นส่วนในนี้นะกาเรื่องเล็กครับ นี่ต้อง power off ก่อนนะครับ เรื่องเล็กของนาฬิกาครับเราเปลี่ยนมาเยอะแม้กระทั่งตัวโรเล็กผมก็แกะนะครับผมไม่เคยมีคลิปวันหลังสมัยก่อนมันไม่มีผมมีโรเล็กเยอะผมแกะวันหลังผมแกะดูหมดอะ คือหัวโรเล็กก็ต้องใช้บล็อกแกะนะครับไม่ใช้แบบนี้แกะนะมันแกะไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวผมแกะบอร์ดให้ดูนะ ชิ้นส่วนเนี่ยคือชิ้นส่วนที่2นี่คือชิ้นส่วนของบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้ราคาก็ไม่แรงนะครับถ้าสมมุติของคุณเสียก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็หาตาม eBay หรือตามผมแนะนำเป็น eBay เดี๋ยวเพราะว่ามันพวกนี้มือหนึ่งไม่ผลิตแล้วนะครับเพราะว่าโรงงานเป็น end of life เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอย่าลืมอ๋อลืมไปตัวนี้มีตัวกันตัวนี้กันกระเทือนอีกอันนึงนะที่ผมก็ลืมเด็ดออกไป นี่มันมีขิงมันมีตัวล็อกมาด้วยนะ ต้องระวังนะนี่ตัวล็อกตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นล็อกกับตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นล็อกมามันกับตัวนี้ล็อกตรงนี้เป็นวางไว้กับบอร์ดตรงนี้นะครับเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวกัน สับกันกระแทกอะครับเนี่ยครับเมื่อกี้ผมก็ลืมไป ไม่ต้องกลัวพังหรอกแกะไปเลยนี่มันจะมีขาล็อกนะสังเกตนี่ ตรงนี้คือขาล็อกนะครับมองเห็นไหม ขาล็อกมันมีขั้วเข้าสองขั้วนะวันนี้ผมสอนทำเลยแล้วกัน ผมไปเอาที่หนีบก่อนแป๊บนึงมันต้องใช้ด้วย ที่หนีบก็หนีบธรรมดาเนี่ยครับ คือ เราใช้ตามมีตามเกิดตามบ้านนะครับ ไม่มีซีเรียสนะครับ ใช้ที่หนีบธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็วางมันตรงอะไรตรงล็อกตัวนี้มันจะมีล็อกเห็นไหมครับ แล้วก็วางให้มันตรงล็อก มันก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะแกะออกนะครับ คุณไม่ต้องกลัว แต่ว่าเราก็ใส่ให้มันตรงก่อนนี่เมื่อกี้ให้มันตรงเพราะว่ามันมีติดส่วนของกาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือดีกว่า ดูซิตรงไหม มันจะมีล็อกของมันนะครับ นี่ มันจะมีล็อกของมันนะครับนี่เห็นไหมลงล็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราถอดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเป็นบอร์ดมันนะครับ โอ้เมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ผมทำยากกว่านี้เยอะครับไอ้พวกนี้ เรื่องเล็กครับ เราเคยผ่านงานศึกใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว ทำเซิร์ฟเวอร์มาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วครับ แกะมาทุกชิ้น แกะมาทุกอย่างนาการนี่เรื่องเล็ก TAG Heuer นี่ผมก็แกะเป็นว่าเล่นนะครับ ผมก็ แกะมาหมดแล้วครับ เปลี่ยนทงเปลี่ยนถ่านเองร้านไม่ได้กินผมนะครับ เพราะว่าผมก็เปลี่ยนถ่านกันเองเนี่ยแหละเดี๋ยวผมเอาชิปตัวนี้ออกมาก่อนนะเพื่อความ จะได้ไม่งงนะครับ ก็เท่ากับมีน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัวที่ล็อกกับบอร์ดนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะ ผมใช้แหนบเนี่ยครับ ไม่ต้องอะไรมาก แหนบหนีบขนนี่แหละทำเอาแบบวัสดุบ้านๆเห็นไหมครับ โอเค เจอแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือชิ้นส่วน 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนเขาเรียกว่าส่วน panel นะครับ ตัวนี้ก็ราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดก็1ราคานะครับ เป็น1ชิ้น แบตเตอรี่ก็1ชิ้นนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนไหนผมแกะมาแล้วนี่ ผมแนะนำเปลี่ยนกันเองได้นะครับ ไม่ยากเย็นอย่างที่คิดนะครับ ถ้าใครใช้ Garmin รุ่นเก่ารุ่นอะไรเนี่ย แบตตัวนี้รุ่นเนี่ยแต่ปี 15 ปีนี้ปีอะไรวะ ปี 21 ก็ประมาณ 6 ปีที่แล้วอ่ะ มันก็ตัวนี้ไม่ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่แค่วันกว่าๆเอง มันก็ยังแบตวิธีง่ายๆครับ ก็คือถอดไอ้ตรงนี้ออกเห็นไหมขั้วตรงนี้ออก คุณก็จะเปลี่ยนได้แล้วเห็นไหมขั้วอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมให้ดูชัดๆนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบต ขั้วอยู่ตรงนี้ครับ คุณก็ถอดออกแล้วคุณก็ไปซื้อตัวนี้ ซื้อไม่จำเป็นต้องเป็นของ Garmin นะครับ มันมีเป็นของ OEM ที่ผลิตแบตให้กับ Garmin นะครับ เพราะว่า Garmin เขาเลิกผลิตไปแล้ว ชิ้นส่วนที่3นี้เขาเรียกว่าที่ผมเรียกว่าตัวของ body ครับที่เป็นตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะถ้าผมจำสเปคไม่ผิดแล้วเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับน็อตมี2ตัวครับตัวด้านนี้นะครับกับตัวด้านนี้นะครับแค่นี้ตัวนี้ระวังอย่าลืมสปริงอีกอันหนึ่งด้วยนะ ไอ้สปริงที่ยึดเมื่อกี้เนี่ยที่ต่อกับแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตวางก่อนนะครับเวลาเราทำงานทำอย่างอื่นนะครับผมก็ลืมบอกไปว่า ปกติเวลาที่ทำนาฬิกาผมจะมีถุงมือนิ้วนะถุงเป็นยางนิ้วครับเป็นยางนิ้วนิดนึงนะครับคราวนี้เราก็วางให้ตรงคืนเหมือนกับที่เดิมไม่มีอะไรมากนะครับนี่ โอเคตรงนี้ครับมันก็จะตรงล็อกมันละแล้วคราวนี้ผมก็จะใส่เหมือนเดิมแล้วก็จะเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับไม่ยากเย็นอย่างที่คิดนะครับก็บางครั้งไม่จำเป็นต้องเสียเวลามากนะครับเพราะว่าฝึกแกะเองดู ถ้าไม่เป็นจริงๆครับก็ดู YouTube เมืองนอกก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ดูอะไรเลยครับผมก็แกะเองครับเพราะว่า มันชิ้นส่วนมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ เพราะว่านาฬิกามันไม่ซับซ้อนครับ ยิ่งนาฬิกาที่เป็นดิจิตอลนะครับ ชิ้นส่วนจะน้อยมากๆเลยครับ ก็จะมีบอร์ด มีแผง มี panel อะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาที่มันยากก็คือเป็นพวกนาฬิกาพวก โรเล็กหรือปาเต้ครับ เพราะว่ามันจะมีตัวจิวเวลรี่เยอะ อย่างถ้าเป็นโรเล็กก็จะมีตัว 26 จิวเวลรี่จนถึงรุ่น Day-Date ก็ประมาณ 30 กว่าจิวเวลรี่ครับนะครับ หรือไม่ก็เป็นปาเต้ฟิลิปแบบเนี้ยโอ้โหแกะยากมาก เวลาใช้จริงๆครับคุณต้องใส่แว่นตาด้วยนะครับ พอดี เดี๋ยวนี้ผมไปเก็บไว้แล้วผมไม่ได้ซ่อมเองแล้วครับ จ้างเขาซ่อมนะครับ เพราะว่าระดับนั้นคือทำยากจริงๆนะครับ คือมันต้องเรียนรู้จริงๆ ไม่ใช่แบบเปลี่ยนนาฬิกาแบบไซเปลี่ยนนาฬิกาแบบคาซิโอแบบนี้พวก G-Shock พวกเนี้ยครับผมก็เปลี่ยนกันเอง TAG Heuer อะไรก็เปลี่ยนกันเองหมดครับที่บ้านที่อะไร ไม่ต้องไปที่ร้านครับเนี่ยแล้วก็มีน็อตตัวนั้นนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็มีน็อตตัวนี้2ตัวหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับไอ้ตัวนี้ข้างล่างจะเป็นสปริงนะครับเมื่อกี้ผมเห็นสปริงอย่าลืมทำสปริงหายนะครับโอเคเนี่ยครับก็เมนบอร์ดนี่คือ แค่นี้ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณก็ประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วอย่าลืมนะชิ้นส่วนตัวนี้มันอยู่บนหัว ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ง่ายๆครับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้มันมีรูล็อก2รูนะครับ เราก็จะเสียบตามที่รูล็อกอ่ะแค่นี้เราก็ คืนชีพมันได้ละคราวนี้เราก็สบายแล้วละนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็วางดีๆให้ตรงล็อกมันจะมีเขี้ยวล็อกของมันนะครับเห็นไหมครับ คราวนี้ก็ประกอบส่วนหัวและ body เดี๋ยวเปิดเครื่อง test ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเปิดไม่ได้เอางานเข้าเปิดไม่ได้งานเข้าเห็นไหมเปิดได้ครับเพราะชิ้นส่วนมันไม่ยากนะครับ คราวนี้หัวเมนบอร์ดเราก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้หัวเมนบอร์ดผมใช้เครื่องมือของ MI นะ เพราะว่า MI ตัวนี้มันเป็นเครื่องแกะ Notebook ของผมเองเลยส่วนตัวตัวเมนบอร์ดใช้ตัวนี้นะครับผมให้ดูนะครับเมนบอร์ดคือใช้ตัวนี้ ตอนนี้เป็นตัว body ข้างนอกก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ตัวที่2เนี่ยครับ มองนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใส่คืนน็อตให้ครบนะครับ หมุนให้แน่นๆนะครับ แต่ว่าวิธีใส่คืนน็อตมันจะมีวิธีนะครับ เหมือนกับการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ ไม่ใช่ว่าเรียงหมุนนะครับ คือเราต้องใส่ทะแยงนะครับ มันเป็นหลักการของการเปลี่ยน เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค โอเค รูไม่แน่นครับ โอเค ยางตัวนี้ครับ แต่ว่าผมก็ยัง เอ๊ะ อ๋อ ผิดตัว ขอโทษ เอ๊ะ ผมใส่น็อตผิดเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค ตัวนี้เมื่อกี้ผมใส่ผิดตัว นี่เดี๋ยว มันต้องยึดเป็นทะแยงนะครับ คือเหมือนกับยางรถยนต์นะครับ คือเวลาใส่เนี่ยต้องเยื้องมุมทะแยงเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองตัวนี้นะ นี่ใช้มือหมุนเนี่ยได้ละเห็นไหมเราก็ใช้มือหมุนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาย้ำกันอีกทีหนึ่งตัวนี้แสดงว่ามันไม่ลงล็อกนะครับ ผมบอกเนี่ยเราก็ใช้มือหมุนธรรมดานี้ก่อนนะ ดูฟีเจอร์ถ้าไม่เปลี่ยนหรือลองเปลี่ยนน็อตดูอาจจะเป็นที่น็อตก็ได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้ซื้อมายังไม่เคยแกะเลยครับผมจะบอกว่าแกะตอนนี้เนี่ยครับมาลองเดี๋ยวลองเปลี่ยนน็อตดูนะครับโอเคอาจจะเป็นเพราะว่าตัว น็อตนะครับ นี่นะครับก็ ใส่หมุนโอเคอันนี้นิ่งครับนิ่ง นั่นปักเลยครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมย้ำอีกทีเพราะว่าตอนนี้ผมใช้หัวเล็กอยู่เดี๋ยวต้องใช้หัวใหญ่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารูมันไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันเข้าเวลาเราไปว่ายน้ำโอเคตัวนี้เป็นหัวใหญ่กว่าโอเคเนี่ยครับ เนี่ยแหละหัวใหญ่กว่า ปึกครับโอ้โหขนแบบนี้ ตัวนี้กันน้ำ100 เมตรนะครับ แน่นปักเลยครับแล้วก็เราก็ทะแยงรูนิดนึงนะครับก็คือให้มันเป็นทะแยงเอาในการใส่น็อตนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยของการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Garmin ด้วยตัวเองนะครับก็คือเราหาซื้ออะไรจากเมืองนอกเอานะครับเพราะว่าเมืองไทยสินค้าเป็นตัวนี้มันเลิกผลิตแล้วนะครับเราก็จะซ่อมแบบนี้ครับโอเคนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพราะว่ามันชิ้นส่วนมัน ง่ายไม่ซับซ้อนครับถ้าทำไม่ได้จริงๆนะครับผมแนะนำไปร้านถ่ายเนี่ยร้านนาฬิกาแหละแล้วก็สั่งอะไรให้เขาแล้วไปให้เขาเปลี่ยนจ้างให้เขาเปลี่ยนก็ได้ครับเท่าไหร่คุณก็คิดตังค์ไปแต่จริงๆมันไม่ยากครับหรือ จะไปร้าน Notebook ก็ได้ครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ครับเนี่ยผมย้ำอีกทีให้แน่นละเพราะอุปกรณ์พวกนี้ครับ ร้าน Notebook จะมีนะครับ จะเป็นคู่ขั้วของ Notebook อะครับแล้วก็ซ่อม Notebook กับพวกซ่อมเซิร์ฟเวอร์ครับพวกนี้เขาจะทำได้นะครับเราก็จะใส่น็อตคืนให้เรียบร้อยเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ เดี๋ยวผมลองดูได้ผิดขั้วหรือเปล่าตัวนี้เป็น8แฉกเป็น8แฉกเป็น4แฉกโอเค ฉะนั้นแล้วผมก็ใส่คืนให้เรียบร้อยแล้วครับโอเคนี่แหละครับก็จบพิธีในการ วิธีในการเปลี่ยนแบตของเจ้า Garmin ตัว 3 นะครับ Garmin Fenix 3 กับ Fenix 3 HR เปลี่ยนแบตเหมือนกันนะแต่ว่า HR มันจะมีไอตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ต้องแกะเขาต้อง ไอตัวแผงเซ็นเซอร์มันอยู่ติดกับ body ล่างนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ลองเปลี่ยนเองด้วยตัวเองนะครับก็หาซื้ออะไรเอาส่วนแบตเตอรี่ก็ไม่แพงนะครับที่เมืองนอกขายอยู่นะประมาณอยู่ ที่ eBay ขายอยู่ส่งมาถึงเมืองไทยนะไทยแลนด์เลยนะ อยู่ที่น้ำประมาณ 600-700 บาทแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ส่วนหน้ากากตัวนี้ครับ ตัวเขาเรียก panel ตัวนี้มาพร้อมกับจอถ้าเป็นตัว Fenix 3 HR นะครับน่าอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 ครับแล้วแต่ร้านค้านะครับส่วน body ตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทเองนะครับรวมค่าขนส่งแล้วนะ ส่งมาถึงเมืองไทยใช้ประมาณ 30 วันนะครับเพราะว่าส่ง มาจากลงทะเบียนธรรมดานะครับคือค่าส่งถูกถ้าค่าส่งแพงก็บวกไปสัก 10-20 เหรียญนะครับก็ราคาจะสูงอยู่เรารอได้นะครับเพราะว่า ส่วนเนี่ยมันแบตไม่เสื่อมนะคือมันใช้ได้นะแต่เพียงแต่ว่ามันจะหมดเร็วดีกว่านะครับเนี่ยครับก็คืออุปกรณ์มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือจะคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงใช้อุปกรณ์อะไรเดี๋ยวผมก็ลองบอกใต้โพสต์นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ